สวัสดีครับ มื้อนี้มาอัปเดต ตอนยามแลงๆนะครับมื้อนี้ ครับอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา พี่ละมื้อนี้ก็ได้ยังบ่ทันเข้าบ้าน ค่ำๆจักหน่อย สิมาอัปเดตหญ้าให้เบิ่งครับหญ้ามื้อนี้หญ้าข้างหลัง งาม ข้าวอยู่ข้างหลังก็งาม <laughs> แต่ว่าฝนบ่ตกจักเที่ยนะครับเนาะ ปีนี้ก็จักสิได้กินบ่ได้กินดอกข้าวมันรู้สึกว่ามันสิแปดสองหนนะครับเนาะ ก็ถือว่าแล้ง <coughs> ก็มีฝนตกมาช่วงหนึ่ง แต่ว่ามันก็ตกมาบ่โดนนะครับตกมา ประมาณอาทิตย์กว่าๆมันก็จางหายไปเบิดเลยนะครับฝน เออเข้าปานนี้ก็ยังมิดซีรีอยู่นะครับ ตามปกตินี่น้ำน้ำทุ่งไร่ทุ่งนานี่ครับ ที่ ที่เต็มแล้วครับที่มีที่มีน้ำแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ยังบ่ทันได้มีเลยน้ำ ก็ทะเลาะรุ่นกันต่อไปเนาะครับเนาะ